ไหนดูซิแรงหรือเปล่า ไปครับผม ปาบ วิ่งหนึ่งแสนสองหมื่นสามพันเลขสวยนะเนี่ย โอ้โห แรงแรงแรง ไม่แรงนี่วะ เอาละครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกมเจ็ดบาปกับตูดป๋าเฉอะวันกันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในวันนี้เลย ผมจะพาตัวของเทอร์รี่นะครับไปลง PVP กันนะ เห็นได้ข่าวว่าในกลุ่มเนี่ยคือมันแตกตื่นกับ damage ของเทอร์รี่มากนะครับ ก็แน่นอนแหละนะฮะตัวมันเนี่ยเป็นตัวละครที่แบบเป็นทั้งสายแท้งสาย taunt แล้วก็สาย damage ในตัวเดียวกันน่ะแน่นอนว่ามันแรงอยู่แล้วนะครับจาก passive จากของเทพนะฮะ
Okay.
ก็ในวันนี้เลยทุกคนผมจะใช้ทีมที่ผมคิดว่าไม่มีใครสู้ผมได้ในเกมนี้นะครับถ้าเจอผมเนี่ยคือต้องออกเกมหนี มาเดี๋ยวเราไปดูทีมกันว่าเป็นทีมอะไรนะครับคนไหนที่เป็น เอฟ ซี ของผมแล้วแบบติดตามผมมาทุกคลิปเนี่ยจะรู้ว่าทีมที่ผมใช้เนี่ยมันคือทีมอะไรแล้วก็แน่นอนว่ามันเป็นทีมที่เบิ่มๆนะฮะวันนี้เลยคนไหนที่ต้องการทีมเบิ่มๆเนี่ยต้องการคลิปเบิ่มๆเนี่ยเดี๋ยวดูนะฮะว่าวันนี้จะเบิ่มๆขนาดไหนนะครับไปดูกันฮะแต่แน่นี่เลยนะครับก็เป็นทีมนี้เลยทุกคนทีมของบันนลกนั่นเองนะก็เป็นทีมที่แบบอยากใส่เดียวทุกคนในเกมนะครับถ้าผมได้จับทีมเนี่ยผมบอกเลยว่าผมเนี่ยไร้พ่ายแน่นอนผมจะใช้ตัวของเทอร์รี่เนี่ยมาแทนตัวของอิสตินแดงนะฮะแน่นอนว่าทีมนี้จะมีตัว stand ถึงสองตัวแต่หลักๆก็คือตัว taunt จะเป็นตัวของอาร์เธอร์นะครับที่เป็นตำแหน่งอันดับหนึ่งของทีมนี้นะที่เป็นสาย taunt นะครับส่วนเทอร์รี่เนี่ยเป็นสาย damage ที่คู่กับบันนะฮะแต่ก็มี skill stand เป็นของแถมนะถ้าทุกคนคิดอย่างนั้นก็กดไลค์เลยนะครับถ้าคิดตรงกันก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์เลยนะนะครับผมมาเราก็ไปลุยแบบชั้นสูงกันดีกว่านะครับแบบ Challenger ด้วยถามว่ากลัวไหมก็ไม่กลัวหรอกนะส่วนกติกาพิเศษเนี่ยคือจะเพิ่ม damage สร้างแก่ศัตรูที่มีเกณฑ์ ulti เต็มหลอดยิ่งฝ่ายไหนมีเกณฑ์ ulti เต็มหลอดเนี่ยก็จะโดนแรงแต่ว่ามันถามว่าแคร์ไหมก็ไม่แคร์หรอกนะส่วนอาหารผมจะกินเป็นเพิ่มเลือดแล้วกันไปครับผมตาแรกอัดแล้วใช่ไหมเนี่ยเอออัดแล้วนะฮะมานะครับผมก็มาดูกันว่าเราเจอคนบ้างหรือเปล่าหรือว่าเจอคนกี่ตาโอ้โหมาถึงก็เจอทีมบันนรกเลยนะที่มีของเทพด้วยโคตรเท่มานะฮะตาแรกผมก็จะเล่น play safe เลยผมจะรวมการ์ดแบบ play safe เลยแล้วกันนะครับเลื่อนการ์ดมาอย่างนี้แล้วก็ผมว่าผมต้องเปิด taunt มาแล้วแหละนะฮะขอ play safe หน่อยยังไงฮะจะเลื่อนบันมาเลยหรือเปล่านะอีกฝ่ายถ้าเลื่อนบันมาเนี่ยผมจะไม่ใช้ skill buff นะครับอย่างนั้นตัวแตกแน่นอนมานะครับอืมเขาก็เปิด buff มาแล้วก็ปาดมาเลยตั้ง taunt มาด้วยยังไงยังไงล่ะยังไงล่ะยังก่อนนะยังก่อนนะ มาครับผม ผมอยากเล่นเทอร์รี่อ่ะทุกคน ผมจะไม่ใช้บันแล้วกันนะ อยากเล่นเทอร์รี่สักสักหน่อยหนึ่งแล้วกันเออ นะฮะ อ่ะ ขอเปิด taunt เทอร์รี่หน่อย นี่ไงล่ะ buff ไปก่อนแล้วก็มาครับผม เปิด taunt มาลบ debuff มาด้วย อย่างเท่ โอเค การ์ดรวมก็ถือว่าใช้ได้ พร้อมแล้วใช่ไหม ตีมาเพื่อน ตีมาเลย เออ เออ แล้วก็นี่ไง Crack Shoot อืม โดนที่หน้า สามหมื่นเจ็ดพัน เออ เจอบอทหน้าตานี้แต่ก็ ก็ลองดูไหมล่ะ เออ นี่ไง Crack Shoot มาครับผม มาต่อยก็เอาดิครับ <laughs> เออ Crack Shoot นี่ไงล่ะ ไอตัวเคียวเนี่ย มัน มันน่ารำคาญนะ เพราะว่ามันแบบ มันทำให้ damage ของเรามันเบาอะ อย่างนี้มันอยู่ไม่ได้แล้วนะฮะ ตัวเคียวมันน่ารำคาญอย่างนี้มันต้อง มันต้องโดน เราก็จะต่อยไปที่เคียวเลยแล้วกันไปลดเกรดไปหนึ่งลูก มาครับผมตั้ง taunt มาก่อนแล้วก็ปาดหน่อยสิ ปาดหน่อยสิ แล้วก็ไปครับผม Rising Rising Tackle นี่ไงล่ะ มาไลชงไลชิ่งอะไร Rising นะฮะ เอาละ ulti มาแล้วด้วย แต่ว่าตั้ง taunt ไม่ออกเลยนะเนี่ยจาน ถามจริง โอ้โห ปาดมาเลยเหรอ โอ้โห ปาดมาอย่างนี้ก็รู้เรื่องดิครับผมทุกคน เอาละ อือหือ อื้อหือ เคียว อยากเบิ่มเบิ่มหรือเปล่า อยากเบิ่มเบิ่มหรือเปล่า เดี๋ยวโดนแน่นอน นะฮะ ผมจะใช้ ulti ทั้งสองตัวไปเลยแล้วกันนะ อ่ะ buff ไปก่อน แล้วก็ตามด้วยเทอร์รี่เนี่ย ulti ไปที่เคียวแล้วกันมา ที่จริงมันเป็น ulti หมู่เนาะ เออ นะครับ ulti หมู่ แล้วก็อ่ะ บันต่อเลย ผมคิดว่าตายนะฮะ กิฟต์ ขอ play safe หน่อยแล้วก็ไปเลย power gazer นี่แหละ แรงๆป้าบ โอ้โห สามแสนสาม นี่คือแบบ ยังไม่ใช่แบบ แรงๆที่สุดนะ เออ ยังไงล่ะครับ เรียบร้อย ฟันนรกนี่คือหายวิ่งไปเลยครับผม ทีนี้อีกฝ่ายก็จะเหลือ damage แค่ตัวเดียว ก็คือตัวของเคียว แล้วก็ไอตัวอาร์เธอร์เนี่ยมันมีของเทพไง ทีมนี้เป็นทีมที่ค่อนข้างตึงนะ อีกฝ่ายเนี่ย มา อืม โอเค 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 มาเนี่ยครับ โอ้โห เขาเปิด taunt มาด้วยอย่างนี้นะ แล้วก็เปิด taunt ไปบ้างละกัน แล้วก็รวมการ์ดมา ผมว่าผมจะรวมการ์ดต่อ มาครับผม เปิด taunt มานะฮะ เปิด taunt มาบ้าง อีกฝ่ายก็น่าจะ Excalibur มาใส่ตัวของอาร์เธอร์ผม มาครับ ตาแรกก็ถามว่าตึงไหมเจอบอทที่ตึงอยู่นะ เพราะว่าอีกฝ่ายนี่คือของเทพสี่ตัว แล้วก็ มันถึกอะเป็นทีมที่ถึกอะมีเคียวด้วยนะฮะ ทีมถึกมาก นี่ไงล่ะ นี่ไงนะ เป็นไง ของเทพอาร์เธอร์คือมีสองชีวิต เบิ่มเบิ่ม เราก็ อ่า เลื่อนการ์ดมาเลยนะ แล้วก็ขอปาดหน่อยโก้โก้ไป แล้วก็ อืม Excalibur ใส่ตัวอาร์เธอร์ไปเลยแล้วกันไป ปาดหน่อย ปาดหน่อยครับผม แล้วก็ไปครับ Excalibur ขอแรงๆนี่ไงล่ะ โอ้โหมันก็ไม่ค่อยเข้านะเนี่ย เนื่องจากว่าอีกฝ่ายมีเคียวไง โอ้โหอย่างถึกทีมแล้วนี่คือตั้งท่าผมไม่ออกเลยเนี่ยตั้งท่าเทอร์รี่ไม่ออกเลย อยากจะโชว์ damage สักหน่อยแต่ตั้งท่าไม่ออก โอ้โหหยาบหยาบโลน ต่อยพิธีเคียวไปนะครับเดี๋ยว ulti ไปก่อนอ่ะ แล้วก็ต่อยที่เคียวไปเลยนะฮะผมว่ามันต้องตายนะตานี้มันต้องตายเคียวอีกฝ่ายนี่คืออยู่ไม่ได้แล้ว อยู่ไม่ได้แล้วแล้วก็ขอซ้ำหน่อย นี่เลย Rising Tackle นี่ไงล่ะโอ้ตายไหมล่ะไม่ตาย ยังไงไม่ตายโอ้โหมันถึกมากอะเคียวอีกฝ่ายนี่คือถึกจัดทุกคนเคียวอีกฝ่ายนี่คืออย่างถึกนะฮะ <laughs> นานๆจะเจอเคียวถึกขนาดนี้นะครับก็เนี่ยมีครั้งนี้แหละนะฮะที่แบบค่อนข้างตึงนะเจอเคียวตานี้เออเออ แม่ โอ้โหพี่จีนด้วยนะ ใช้ได้นะครับอืมตึง ตึงจัด โอเคผมว่ามันไม่ได้แล้วนะฮะอย่างนั้นอยู่ไม่ได้แน่นอน ด้วยที่ว่ามันมี debuff เผาไหม้ด้วยแหละนะฮะมาเลยถึก โอ้โหผมบอกเลย ระดับพักการ มายังไงฮะ ตานี้เช็ดเคหนึ่งที ลดเกตไปหนึ่งลูกไปแล้วก็ Crack Shoot ด้วยครับผมเจอ Crack Shoot ไปนะครับหนึ่งทีอ้าวมาอีกทีก็ Crack Shoot ไปอีกหนึ่งที หนึ่งทีนี่ไงล่ะ Crack Shoot อีกหนึ่งที มาอ่ะก็ตีไปอีกหนึ่งทีก็ Crack Shoot เอออันต้องตายแล้วแหละนะเคียวนะตาหน้านะ ถ้าไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตแล้วแหละครับผมไปแล้วก็ไป Excalibur ไป โกโก้ ป่วนใช่ไหมก็ป้าบโอ้โหหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นมันก็เลือดดำเลือดดำอย่างนี้ก็ปาดเลยปาดเลยครับผมแล้วก็ทุบหน้าทีนึง มาฮะราชันในตำนานไม่เล่าหนึ่งแสนกว่าเนี่ยพอไม่มีเคียวเนี่ยมันก็ตีเข้าแล้วตอนนี้ damage เบิ่มๆและเหมือนเดิมแล้วแล้วก็ปาดไปน่าจะ จี จี แล้วนะตานี้ ไหนเทอรี่ขอเบิ่มๆหน่อยซิ เบิ่มเบิ่มหน่อยซิสามแสนสามเนี่ยแล้วก็ปาดไปเลยครับผม ฮึบไปฮะ ฮึบไปครับเรียบร้อย ระดับพักการ รอบนี้นะถือว่ามันนะถือว่ามันอยู่นะตาแรก มาฮะตาที่สองนะครับทุกคน จะมาเจอทีมบานรกอีกหรือเปล่าโอ้โหเจอกับทีม Assault Mode เนาะ เป็น Assault Mode ที่แบบอาการเขาไม่ค่อยดีอะ Assault Mode ฝั่งนู้นอะ เราก็รวมการ์ดไปแล้วกันอาเธอร์นะฮะเล่นเกต ulti บันมาเลยมา ถามว่ากลัวไหมก็ไม่ มาครับผม Assault Mode อีกฝ่ายจะทำยังไงนะฮะ เฮ้ยรวมเกต ulti ของ Assault เลยว่ะจากอนคอมาแล้วครับผมหนึ่งที ยังไงฮะ ป่านมาครับผม คามิชิกิริมันไม่เข้าหรอกนะ ผมบอกแล้วมันไม่เข้าหรอกนะจะมารวมเกตอันตรงเกต ulti อย่างเงี้ยมันอยู่ไม่ได้นะเราก็นี่ไปเลยแล้วกันไป ตั้งทอนมา อืม กิฟ ตอนนี้เราแบบตั้ง taunt play safe ก่อนเลยนะฮะ มาครับ ต่างคนต่างตั้ง taunt ยังไงคูแซกยังไงแต่คูแซกตีรถเกตไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าติดอาร์เธอร์นะนี่ไง Crack Shoot หนึ่งทียังไงอะครับผมอ่า Dragon Claw มาแล้วครับผมหนึ่งทีแต่ว่า ก็ยังก่อนนะ Crack Shoot ยับยับ อ่ะมาคูแซกโอ้โหโอ้โหแรงแรงแรง แรง แรงใช่ไหมแรงใช่ไหม เราก็ผมว่าน่าจะไม่รอดแล้วแหละอีกฝ่าย นะครับไปครับผมปาดไปหนึ่งทีแล้วก็นี่มา อ่ะ ขอปาดหน่อยแล้วกัน Heart Crasher หนึ่งทีนี่เอา <laughs> เฮ้ย เดี๋ยว ตายง่ายเกิน มานะฮะตาที่สาม เจอกับทีมอะไรตานี้น่ะ โอ้โหเป็นทีมอ๋อไม่ใช่ทีมเดียวกันตกใจนึกว่าทีมเดียวกันไม่ใช่นะครับอีกฝ่ายมีเทอร์รี่มีตัวของมาร์กาเร็ต นะฮะแต่เรามีทีมของบันไงเรามีบันนรกอ่ะเราก็รวมการ์ดมาเลยโกโก้แล้วก็ไปครับผม อ่ะตั้ง taunt มานะฮะ ใน turn แรกเนี่ยรู้สึกว่า อ่ะนะครับเป็นตัวของไอเนี่ยไอโกเทอร์นะฮะตัวที่มีเลือดน้อยที่สุดจะโดนโลตัสไปนะ จังหวะนี้เนี่ยผมจะโถมแล้วกันถ้าอย่างนั้นนะฮะผมจะตีไปเลยรอบนี้ มา ตั้ง taunt มาเลยแล้วก็โย่วัตซับหนึ่งทีโอเค เลื่อนขั้นให้กับเทอร์รี่ อืมตั้ง taunt มาอย่างนี้มันอยู่ไม่ได้แล้วอย่างอย่างนั้นมันอยู่ไม่ได้แล้วนะเราก็ไปครับ แล้วก็อ่ะ ปาดไปเลยขำๆมาเพิ่ม buff มาแล้วปาดหน่อยสิ ปาดหน่อยสิเออ Crack Shoot มันไม่เข้าหรอก มาโอ้โหการ์ดนี่ใช้ได้อยู่นะ เอารวมการ์ดโกเทอร์มาแบบโกโก้เลยยังไง เลื่อนขั้นหมู่โอ้โหเทอร์รี่อย่าบอกนะว่าโอ้โหตั้ง taunt ขั้นสามป่ะเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ตีขั้นสามแต่ว่าไม่เข้า อะไรกันครับเนี่ยนี่ damage เท่าไหร่เนี่ยเราเนี่ย ทำไมตีขั้นสามไม่เข้าหรือว่าติดไอตัวนั่นอยู่มั้ง ไอตัวรถตัดนะเออ ครับมาเราก็ อ่าฮะใช้บันเนี่ยปาดไปเลยแล้วกันนะครับขอปาดหน่อยอยากรู้ว่าแรงหรือเปล่าไป Crack Shoot แล้วก็ปาดปาด ไม่เล่น ulti ก็ได้มา ulti โกเทอร์มา อืม ตั้ง taunt มาแล้วแล้วก็จัสซี่โฟหนึ่งที ไม่เข้า ผมบอกเลยว่าไม่เข้า ยากมาตีผมมันยากอ้าวโดน Crack Shoot ไปหนึ่งทีตีอีกเปล่า เอาไม่ตีแล้วเนาะเออถ้ามาถ้าตีก็ตายอย่างเมื่อกี้ ไปครับผมว่าน่าจะ จี จี แล้วแหละนะตานี้อ่ะลาก่อน ปาด ปาดหนึ่งทีแล้วก็ทุบด้วยอาเธอร์ ไปครับ ราชันขั้นสาม นี่ไงแล้วก็ปิดฉากด้วยเทอร์รี่ มา Rising Tackle นี่เรียบร้อย ตัวระเบิด ปิดฉากกันเลยดีกว่า Power Geyser นี่เรา ตัวระเบิดไปดีป๋าแสนสามโอเคตาที่สามก็ ก็เจอบอทนะนะแต่ก็โอเคนะครับเป็นบอทที่แบบ easy อะตัวเนี้ย
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
ซึ่งตาที่สี่เดี๋ยวผมจะลงแบบสามัญแล้วกันเนื่องจากว่ามันเจอบอทเยอะนะแบบชั้นสูงอะซึ่งมันอยู่ rank สูงแล้วแหละนะครับชั้นสูงมันก็เจอบอทเยอะมาดูกันว่าสามัญเราจะเจอบอทเยอะหรือเปล่าก็เป็นตาที่สี่ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าสามัญเนี่ยทีมเนี้ยมันจะรอดไหมไปครับผม มานะครับผมเจอกับเดอะวัน โอเคเจอกับเดอะวันอย่างนี้ก็โอเคดีครับ อ่ะเราก็เลื่อนการ์ดมาอย่างนี้เลยแล้วกันมาแล้วก็เปิดถอนไป ขอ play safe กิฟไปก่อนนะหนึ่งทีแล้วก็ระบำไปเลยครับผม มาครับการ์ดก็ขึ้นถือว่าเอาเรื่อง ผมบอกเลยว่าเอาเอาเลื่อนการ์ดโกเทอร์มาอย่างนี้ก็คุยกันได้หน่อย เลื่อนการ์ดมาเลยแล้วก็ใช้เดอะวันตีมาโอ้โหโอ้โหแรงแรงแรง ไม่แรงนี่วะ <laughs> ไม่แรงนี่หว่าเพื่อนเราขี้ขู่เหรอเราขี้ขู่ใช่ไหมเราโดนนะผมบอกก่อนนะไอโกเทอร์นะ ไป Heart Catcher ทักทายก่อนลาการหนึ่งทีแล้วก็ไปครับผม Rising Tackle นี่ไงแล้ว สี่หมื่นเจ็ดพัน โกเทอร์นี่คือบิน บินไปเลยโอ้โหมามา มาโอ้โหการ์ดอุ้ยการ์ดเดี๋ยวก่อนใจเย็นอย่าแกล้งเขา มันก็ตีอาเธอร์มาแต่มันตีไม่เข้าไง คือไอตัวเรื่องขั้นการ์ดมันไม่มีแล้วอะป๋าก็เป็นแค่ป๋าทีเนี้ย damage เบาเป็นแบบเป็นตดอะ <laughs> เพราะว่าไม่มีตัวเลื่อนขั้นการ์ด หาไทยขั้นสองมาดิครับ ไม่เข้าแล้วนะฮะตีไม่เข้าแล้วนะตอนนี้ มาเราปิดฉากเลยดีกว่าผมว่าน่าจะไม่ค่อยอาการไม่ค่อยดีมั้ง ไปครับผม buff ไปแล้วก็ Heart Catcher ขั้นสอง ยังไงล่ะครับ Rising Tackle อีกหนึ่งทีนี่ไงล่ะลดเกรดไปขอ Play Safe หน่อยเดี๋ยวป่ามันมี ulti แล้วจะยุ่ง ผมว่าอาการเขาไม่ค่อยดีแล้วนะอีกฝ่ายนะ มาร์กาเร็ตก็รวมการ์ดโชว์มาหนึ่งทีเปิดโล่มาเลยแล้วก็ป๋าเดอะวันก็ตีไปที่ ยังไงอือหือ ไม่น่าจะรอด ไม่น่าจะรอดแล้วอีกฝ่ายนะไม่น่าจะรอดแล้วตอนนี้ผมอยากจะเล่นตัวของเทอร์รี่มากเลยทุกคนผมอยากจะลอง damage อ่ะไปลองหน่อยแล้วกันไป คมดาบแห่งราชันขอทลายโล่เขาไปหน่อย อีกที อีกทีแล้วก็ ulti ของเทอร์รี่ไป ไหนดูซิแรงหรือเปล่า ไปครับผม ป้าบ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันเลขสวยนะเนี่ย เลขสวยอยู่นะ อือหือโยนหมวกโกโก้ โอเคนะครับผมทุกคนวันนี้ก็ลงให้ดูสี่ตาแล้วกันนะกับทีมบันนรกนะครับก็เป็นยังไงกันบ้างนะฮะทีมบันที่มีเทอร์รี่ ผมบอกเลยว่าไอตัวเทอร์รี่เนี่ยนอกจากจะเป็น damage แล้วเนี่ยยังเป็นตัวละครที่ลด stack ของอีกฝ่ายได้ด้วยนะครับมันเลยทำให้ทีมของเราเนี่ยตีอีกฝ่ายเข้าแรงไงแต่มันเป็นเป้าเดี่ยวนะคือมันจะลดตัดตัวที่มีเลือดที่เยอะที่สุด ในสนามของฝ่ายตรงข้ามอะนะ ผมบอกเลยเบิ่มเบิ่ม ก็อาจจะ damage อาจจะไม่ได้หวือหวาถ้าอยู่ในทีมบันแต่ว่าถ้าอยู่ในทีมอื่นเนี่ยผมว่าใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวในคลิปหน้าแล้วกันในคลิปหน้าๆเดี๋ยวผมจะเอาตัวของเทอร์รี่เนี่ยไปลองลงทีมอื่นดูเพราะว่าถ้าใช้ทีมบันเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันมี damage หลักของทีมอยู่แล้วไง ก็เดี๋ยวคลิปหน้าๆเดี๋ยวผมจะเอาตัวเทอร์รี่ไปเล่นกับทีมอื่นดีกว่านะครับแต่ผมก็รู้แล้วแหละว่าถ้าเล่นกับคู่กับทีมบันนรกเนี่ย มันจะเบิ่มๆขนาดไหนนะฮะทีมบันถ้ามีเทอร์รี่อยู่ในทีมนะ โอเคทุกคนคลิปในวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับคนไหนที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยนะครับที่สำคัญเลยคือกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะฮะเพื่อไม่พลาดคลิปผมนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะครับก็อย่าลืมติดตามไว้ด้วยนะส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีผม